สวัสดีครับวันนี้อีซูโฟมของเราขอนำเสนอโฟมลูกบอลและโฟมพุ่มครับ โฟมลูกบอลสามารถนำไปใช้ได้หลากหลาย ลูกโลกจำลอง ของประดับตกแต่งภายในร้านหรือภายในบ้าน ม็อกอัพต่างๆ ในส่วนของโฟมพุ่มลูกค้าส่วนมากนำไปใช้ในการประดับตกแต่งหรือใช้ในงาน อาทิเช่นพานไหว้ครูพานกฐิน สนใจสั่งซื้อสินค้าหรือสอบถามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่สาขาสมุทรปราการโทร ศูนย์ สอง สาม สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด หรือ ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม สี่ หรือสาขาสมุทรสาครโทร ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สาม สี่